วันนี้ค่ะมาแบ่งปัน ห้า ข้อนะคะ ที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แล้วก็เดินเดินทางสู่เป้าหมายปลายทางได้ดีขึ้นนั่นเองนะ ปกติเนี่ยชีวิตคนเราก็ใช้ทุกๆวันด้วยความรู้สึกที่มันทั้งหลงทาง แล้วก็เจอทางออก เพราะฉะนั้น ห้า ข้อนี้อาจจะช่วยเราได้ ข้อแรกเนี่ยต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ สิ่งสำคัญในการเชื่อมั่นในตัวเองทุกคนต้องผ่านจุดที่เราไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองมาก่อน แต่การเชื่อมั่นในตัวเองคือการที่เฝ้าถามตัวเอง เฝ้าทบทวนตัวเอง ทำความรู้จักกับตัวเองว่าเราชอบอะไร เราชอบสิ่งไหน เราทำสิ่งไหนได้ดี มันคือสิ่งที่ดีค่ะ มันมีคำกล่าวพูดออกมาออกมาบอกว่า ถ้าเราไม่ทำตามความฝันของเรา เราก็จะต้องถูกจ้างค่ะ ถูกดึงพลังงานทั้งหมดเพื่อไปทำตามความฝันของคนอื่น เพราะฉะนั้นการเชื่อมั่นในตัวเองคือการเฝ้าถามตัวเองและเฝ้าหาว่าเราชอบสิ่งใดและความฝันของเราคืออะไรนั่นเอง ข้อที่สองค่ะ ต้องเข้าใจว่าความแน่นอนของชีวิตทุกๆชีวิตก็คือความไม่แน่นอน มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เราจะมีพรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอย่าผัดวันประกันพรุ่งค่ะ อย่าไปรอว่าพรุ่งนี้ถึงจะทำ อย่าไปรอว่าพรุ่งนี้ถึงจะมี เรามีเวลาวันนี้ เรามีเวลาณปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้เต็มที่ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม ยอมรับให้ได้ค่ะว่าความผิดหวังมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราค่ะ ทุกๆความผิดหวังมันสอนเราให้เก่งขึ้นเสมอ แล้วก็จงยอมรับมันค่ะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรากล้าที่จะยอมรับความผิดหวัง เราจะกล้าที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วกล้าที่จะก้าวต่อไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่สี่ รักตัวเองให้มากพอ รักครอบครัว รักคนที่มีคุณค่ากับตัวเราให้มากพอ คิดดูดีๆนะคะว่าวันนี้เราใช้เวลาทั้งชีวิตไปวิ่งตามใครบางคนหรือเปล่า คุณคิดดูนะ ถ้าใครสักคนรักเราจริง เขาจะไม่ปล่อยให้เราวิ่งตามหรอกจริงไหม เขาจะต้องหยุดรอเรา หรือเขาจะต้องมาฉุดมือเราไป เพราะฉะนั้นอย่าไปวิ่งตามใครค่ะ รักตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเองให้มากพอ เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เรารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองมากพอ เราก็จะเจอคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวเราและรักในสิ่งที่เราเป็นนะคะ สุดท้ายค่ะ ช่างแม่งมันมั่งนะคะ <laughs> อาจจะเป็นคำที่เราใช้บ่อย ไม่มีใครบนโลกใบนี้หรอกที่จะไปสนใจชีวิตของคนอื่น มากกว่าชีวิตตัวเอง บางครั้งเขาอาจจะแบบเสียเวลามาสนใจในชีวิตเราเป็นบางครั้งนะคะ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด แล้วคำพูดที่เขาพูดถึงเรา เขาก็ไม่ได้รู้จักเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นช่างมันไปบ้างค่ะ และที่สำคัญเราก็เหมือนกัน เราก็ไม่ได้มีเวลาไปสนใจชีวิตคนอื่นทั้งหมด ส่วนใหญ่เราก็จะสนใจแค่แป๊บๆนะคะ แล้วเราก็จะกลับมาสนใจชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่มันปล่อยผ่านได้ ปล่อยไปเลย แล้วชีวิตเราจะไปได้ดีขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ